รถแทรกเตอร์สีเขียวเหลืองของ John Deere เนี่ย เราเห็นกันจนชินตาเลยนะคะ แต่เคยลองมองผ่านเลนส์ของนักลงทุนระดับตำนานอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ไหมคะ ว่าบริษัทเครื่องจักรการเกษตรยักษ์ใหญ่เจ้านี้เนี่ยมีดีพอที่จะอยู่ในพอร์ตระยะยาวหรือเปล่า วันนี้เราจะมาสวมบทบาทนักลงทุนเน้นคุณภาพกันค่ะ มาเจาะลึกหุ้น Deere and Company หรือ DE กันทุกซอกทุกมุมเลย มาดูกันว่าธุรกิจที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งนี้ มีอะไรซ่อนอยู่ แล้วก็น่าสนใจแค่ไหนสำหรับการลงทุนจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันอย่างละเอียดเลย ตั้งแต่พื้นฐานความเข้าใจในตัวธุรกิจเลยนะครับ ไปจนถึงความได้เปรียบทางการแข่งขัน หรือที่เรียกกันว่าคูเมือง ที่บัฟเฟตต์ให้ความสำคัญมากๆ รวมถึงคุณภาพของผู้บริหารด้วย แผนการในอนาคต แล้วก็แน่นอนประเด็นสำคัญที่สุดคือ ราคาที่เราจ่ายไปเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหม มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยมากพอหรือเปล่า ตามหลักการลงทุนแบบเน้นคุณภาพเลยครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ด่านแรกเลย การทำความเข้าใจธุรกิจหรือ Circle of Competence ธุรกิจของ Deere นี่มันซับซ้อนไหมคะ หรือว่าเป็นอะไรที่นักลงทุนทั่วไปพอจะเข้าใจแก่นของมันได้
หลักๆ เลยนะครับ Deere ก็คือผลิตแล้วก็จำหน่ายเครื่องจักรกลการเกษตร แบรนด์ John Deere ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละครับ นอกจากนั้นก็มีส่วนของเครื่องจักรสำหรับงานก่อสร้าง งานป่าไม้ด้วย แล้วก็อีกขาที่สำคัญเหมือนกัน คือบริการทางการเงิน หรือ Deere Financial นะครับที่เขาให้บริการสินเชื่อ เช่าซื้อให้กับลูกค้าที่ซื้อเครื่องจักรของบริษัทเอง
อ๋อ ฟังดูเหมือนธุรกิจผลิตแล้วก็ขายสินค้าอุตสาหกรรมทั่วไปนะคะ มีผลิตภัณฑ์ชัดเจน มีบริการเสริมทางการเงินด้วย
ใช่ครับ ในแง่พื้นฐานเลยนะ ถือว่าเป็นธุรกิจที่จับต้องได้ เข้าใจกลไกรายได้ไม่ยาก ความต้องการเครื่องจักรการเกษตรกับการก่อสร้าง มันก็เป็นเรื่องพื้นฐานของเศรษฐกิจอยู่แล้ว แต่ว่าจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งหน่อย คือธรรมชาติของธุรกิจนี้ครับ ที่มันเป็นวัฏจักร หรือ cyclical อย่างชัดเจนเลย
อธิบายคำว่าวัฏจักรในบริบทของ Deere เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันส่งผลกระทบยังไงบ้าง
ครับ หมายความว่าผลประกอบการของ Deere เนี่ย มันจะขึ้นขึ้นลงลงตามภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็ปัจจัยเฉพาะของอุตสาหกรรมด้วยครับ เช่นสมมติปีไหนราคาพืชผลเกษตรดี เกษตรกรมีรายได้ดี เขาก็จะมีกำลังซื้อเครื่องจักรใหม่ใช่ไหมครับ ยอดขาย Deere ก็จะพุ่งเลย แต่ถ้าปีไหนราคาพืชผลตกต่ำหรือเจอภัยแล้งน้ำท่วม เกษตรกรก็อาจจะชะลอการลงทุน ยอดขาย Deere ก็อาจจะลดลงฮวบฮาบได้เหมือนกัน ภาคก่อสร้างก็คล้ายๆกันครับ อ่อนไหวตามภาวะเศรษฐกิจ การลงทุนภาครัฐ และก็อัตราดอกเบี้ย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถึงธุรกิจจะดูเหมือนเข้าใจง่าย ๆนะคะ แต่จริง ๆ ก็มีความผันผวนสูงซ่อนอยู่ข้างใน การวิเคราะห์ก็เลยต้องมองให้ทะลุรอบวัฏจักรพวกนี้ด้วย จุดเริ่มต้นถือว่าโอเค ไม่ซับซ้อนเกินไป แต่ก็มีประเด็นให้ต้องระวังตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ถูกต้องครับ จัดว่าอยู่ในขอบเขตที่นักลงทุนสามารถศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจได้ ไม่ใช่ธุรกิจแบบเทคโนโลยีขั้นสูงที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ หรือโมเดลธุรกิจที่ซับซ้อนจนตามไม่ทัน แต่ไอความผันผวนตามรอบนี่แหละครับ คือความท้าทายสำคัญเลย ในการประเมินมูลค่า แล้วก็การตัดสินใจลงทุน
โอเคค่ะ งั้นไปต่อกันที่ประเด็นที่ 2 ที่สำคัญมาก ๆ สำหรับสไตล์บัฟเฟตนั่นก็คือคูเมือง หรือ Economic Moat สิ่งที่ป้องกันไม่ให้คู่แข่งเข้ามาโจมตี หรือแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดไปได้ง่าย ๆ Deere มีปราการป้องกันนี้แข็งแกร่งแค่ไหนคะ
Deere มีคูเมืองที่สำคัญอยู่หลายด้านเลยครับ ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะ คือความแข็งแกร่งของแบรนด์ Brand Strength ชื่อ John Deere กับภาพลักษณ์สีเขียวเหลืองนี้มันแบบว่าฝังหัวเกษตรกรแล้วก็คนในวงการมานานมาก เป็นร้อยปีเลยนะ มีความน่าเชื่อถือสูงมากในแง่คุณภาพความทนทาน ซึ่งสิ่งนี้มันสร้างความภักดีของลูกค้าได้ในระดับหนึ่งเลยครับ
เรื่องแบรนด์นี่ชัดเจนจริง ๆ ค่ะ เห็นด้วยเลย แล้วด้านอื่น ๆ ล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
อีกด้านที่แข็งแกร่งไม่แพ้กันคือ เครือข่ายตัวแทนจำหน่ายและการบริการ Dealer Network and Service ครับ Deere มีเครือข่ายดีลเลอร์ที่ครอบคลุมกว้างขวางทั่วโลกเลย โดยเฉพาะในตลาดสำคัญสำคัญอย่างอเมริกาเหนือ การมีศูนย์บริการ มีอะไหล่พร้อมบริการใกล้ชิดลูกค้านี่สำคัญมากนะครับสำหรับเครื่องจักรราคาแพงๆ ที่ต้องใช้งานหนัก แล้วก็ต้องการการบำรุงรักษาตลอดเวลา มันสร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่งรายเล็กหรือรายใหม่ ที่ยังไม่มีเครือข่ายแข็งแกร่งเท่า
อืม นึกภาพตามออกเลยค่ะ ซื้อรถแทรกเตอร์คันละหลายล้าน ก็อยากได้ศูนย์บริการใกล้บ้านที่ไว้ใจได้จริง ๆ เนอะ
ใช่ครับ แล้วก็จุดที่ 3 ที่ Deere กำลังเดิมพัน แล้วก็พยายามสร้างให้เป็นคูเมืองแห่งอนาคตเลย ก็คือเทคโนโลยีและระบบนิเวศ Technology and Ecosystem โดยเฉพาะเรื่องเกษตรแม่นยำหรือ Precision Agriculture ครับ Deere นี่ลงทุนมหาศาลเลยในการพัฒนาเทคโนโลยี ทั้ง GPS นำทาง ระบบเซ็นเซอร์ การวิเคราะห์ข้อมูล ระบบอัตโนมัติในเครื่องจักร ไปจนถึงแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ John Deere Operation Center ที่ช่วยให้เกษตรกรบริหารจัดการฟาร์มได้มีประสิทธิภาพสูงสุด ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต คือเขาพยายามสร้างระบบนิเวศที่ลูกค้าเข้ามาแล้วออกยาก หรือ Switching Cost นะครับ แล้วก็พยายามสร้างรายได้จากค่าบริการซอฟต์แวร์เหล่านี้เพิ่มขึ้นด้วย
โห ฟังดูครบเครื่องมากเลย ทั้งแบรนด์ที่เก๋า เครือข่ายที่แน่น แล้วก็เทคโนโลยีที่กำลังสร้างอนาคต แต่มันแข็งแกร่งไร้เทียมทานขนาดนั้นเลยเหรอคะ มีมุมมองที่แตกต่างออกไปหรือมีจุดที่คูเมืองนี้อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิดไหมคะ
มีแน่นอนครับ คือไม่มีคูเมืองไหนที่ไม่มีจุดอ่อนหรือไม่ถูกท้าทายหรอกครับ อย่างแรกเลย มีการวิเคราะห์จากบางแห่งเช่น Alpha Spread นะครับ ที่ประเมินว่า Deere อาจจะยังไม่ได้มี Economic Moat ที่ชัดเจนในระดับ Wide Moat จริง ๆ เมื่อเทียบกับบริษัทในอุตสาหกรรมอื่นที่มี Network Effects หรือว่า Switching Cost สูงกว่ามาก ๆ อย่างพวกบริษัทซอฟต์แวร์หรือแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรแบบนั้น
อืม แล้วเหตุผลที่เขาอาจจะมองว่าคูเมืองยังไม่กว้างขนาดนั้นคืออะไรคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าแม้แบรนด์จะแข็งแกร่งนะครับ แต่ในตลาดเครื่องจักรเนี่ยก็ยังมีคู่แข่งรายใหญ่อื่น ๆ ที่มีเทคโนโลยีแล้วก็คุณภาพใกล้เคียงกัน เช่น CNH Industrial ที่มีแบรนด์ Case IH New Holland หรือ AGCO ที่มี Massey Ferguson Fendt การแข่งขันด้านราคามันก็ยังมีอยู่ ลูกค้าอาจจะยังพอเปลี่ยนแบรนด์ได้ ถ้ามีข้อเสนอที่ดีกว่า หรือส่วนเรื่องเทคโนโลยี Precision Ag แม้ Deere จะเป็นผู้นำแต่คู่แข่งก็กำลังเร่งพัฒนาตามมาเหมือนกัน หรือมีผู้เล่นเฉพาะทางด้านซอฟต์แวร์การเกษตรเข้ามาแข่งขันด้วย ทำให้การสร้าง switching costs ที่สูงมาก ๆ แบบที่เปลี่ยนไม่ได้เลย อาจจะยังท้าทายอยู่ครับ
แล้วความเสี่ยงเรื่องวัฏจักรที่เราคุยกันตอนต้นล่ะคะ มันกระทบคูเมืองด้วยไหมคะ
กระทบแน่นอนครับ ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี หรือราคาพืชผลตกต่ำมาก ๆ เนี่ย ความภักดีต่อแบรนด์ หรือความสะดวกสบายของเครือข่าย อาจจะถูกลดทอนความสำคัญลงไปเลย เมื่อเทียบกับปัจจัยด้านราคา เกษตรกรอาจจะหันไปซื้อเครื่องจักรมือสอง หรือเลือกแบรนด์ที่ถูกกว่า หรือชะลอการซื้อไปเลย ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่า คูเมืองของ Deere แม้จะมีอยู่จริง แต่ก็อาจจะถูกทดสอบอย่างหนักเลย ในช่วงวงจรขาลงครับ
อ๋อ แสดงว่าคูเมืองมีจริง แต่ก็ไม่ใช่กำแพงเหล็กกล้าขนาดนั้น พอจะประเมินระดับความแข็งแกร่งได้ไหมคะว่าอยู่ประมาณไหน
ถ้าให้ประเมินนะครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในระดับปานกลางถึงค่อนข้างแข็งแรงครับ คือมีปัจจัยหลายอย่างที่ช่วยปกป้องธุรกิจ ทั้งแบรนด์ เครือข่ายแล้วก็การลงทุนในเทคโนโลยี แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่บอกว่าคู่แข่งเจาะเข้ามายากมากๆ หรือลูกค้าไม่สามารถเปลี่ยนใจได้เลย ซึ่งสำหรับนักลงทุนเน้นคุณค่า การมีคูเมืองระดับนี้ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วนะครับ แต่ก็ต้องตระหนักถึงข้อจำกัด แล้วก็อาจจะต้องการส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นมาชดเชย
เข้าใจชัดเจนขึ้นค่ะ มีคูเมือง แต่ก็ต้องประเมินความแข็งแกร่งตามความเป็นจริง ทีนี้มาดูเรื่องคนบ้างค่ะ ปัจจัยด้านผู้บริหารและการกำกับดูแล management and governance นี่สำคัญไม่แพ้กันเลย บัฟเฟตต์มักจะมองหานักบริหารที่เก่งแล้วก็ซื่อสัตย์ ผู้บริหารของ Deere ในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างคะ
อืม ข้อมูลส่วนใหญ่ชี้ไปในทิศทางบวกนะครับ ทีมผู้บริหารระดับสูงหลายคนมีประสบการณ์กับ Deere มายาวนานเลย ซึ่งมันสะท้อนความเข้าใจในธุรกิจอย่างลึกซึ้ง และก็ความต่อเนื่องในการวางกลยุทธ์ CEO คนปัจจุบัน คุณจอห์นซีเมย์ก็อยู่กับบริษัทมาหลายสิบปี ไต่เต้ามาจากหลายตำแหน่ง ซึ่งมักจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ นอกจากนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี้ย Deere มีการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่เลย เพื่อให้การทำงานคล่องตัวขึ้น ลดความซ้ำซ้อน และก็มุ่งเน้นไปที่การนำเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์ให้มากขึ้น ซึ่งดูเป็นการเคลื่อนไหวเชิงรุก เพื่อปรับตัวรับอนาคตนะครับ
การปรับโครงสร้างนี่มองได้สองมุมนะคะ บางทีก็เป็นสัญญาณของปัญหาภายใน หรืออาจจะเป็นแค่การปรับให้ทันโลกจริง ๆ ในกรณีของ Deere ดูเหมือนจะเป็นอย่างหลังมากกว่า
ครับ จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมานะ ดูเหมือนจะเป็นการปรับเพื่อประสิทธิภาพ แล้วก็รองรับกลยุทธ์ใหม่ด้านเทคโนโลยีและบริการ มากกว่าจะเป็นการแก้ปัญหาภายใน นอกจากนี้เรื่องการกำกับดูแลกิจการที่ดีหรือ governance ก็ดูจะทำได้ตามมาตรฐานนะครับ มีการเปิดเผยข้อมูลต่างๆ รวมทั้งรายงานด้านความยั่งยืนหรือ sustainability report ที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และก็ธรรมาภิบาล ESG ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนสถาบันให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
โดยรวมก็ดูดีนะคะ มีประสบการณ์ มีการปรับตัวเชิงรุก แต่แน่นอนว่าผลงานในอดีต หรือโปรไฟล์ก็ไม่ได้การันตีความสำเร็จในอนาคตเสมอไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การตัดสินใจของผู้บริหารย่อมมีทั้งถูกและผิดพลาดได้เสมอ นักลงทุนก็ยังคงต้องติดตามผลการดำเนินงาน แล้วก็การตัดสินใจสำคัญสำคัญของผู้บริหารอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ ว่าพวกเขาสามารถจัดสรรเงินทุนหรือ capital allocation ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่า สามารถนำพาบริษัทผ่านช่วงวัฏจักรขาลงได้ดีแค่ไหน แล้วก็สามารถผลักดันกลยุทธ์ด้านเทคโนโลยี ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมได้จริงตามที่วางแผนไว้หรือไม่ แต่ถ้าให้ประเมินณจุดนี้ก็ถือว่าผู้บริหารของ Deere ผ่านเกณฑ์ที่นักลงทุนเน้นคุณค่ามองหาครับ
โอเคค่ะ ผู้บริหารดูดี แต่ก็ต้องจับตาดูผลงานกันต่อไป ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าจะตื่นเต้นและสำคัญที่สุดสำหรับการมองไปข้างหน้าเลย นั่นคือแนวโน้มและแผนในอนาคต Future Trends and Outlook Deere กำลังจะเดินไปทางไหน มีโอกาสอะไรรออยู่ แล้วก็มีความท้าทายอะไรที่ต้องเผชิญบ้างคะ
ถ้ามองในด้านโอกาสนะครับ ต้องบอกว่า Deere วางทิศทางไว้ชัดเจน และก็น่าสนใจมากครับ เป้าหมายใหญ่ที่ประกาศออกมาแล้วก็น่าจับตามองที่สุดเลย คือการเพิ่มสัดส่วนรายได้ประจำจากซอฟต์แวร์และบริการ Recurring Revenue ให้ได้ถึง 10%ของยอดขายรวมภายในปี 2020 นี่คือการเปลี่ยนเกมครั้งสำคัญเลยนะครับ จากเดิมที่รายได้หลักมาจากการขายเครื่องจักรเป็นครั้งคราว ซึ่งมันผันผวนสูงตามวัฏจักรใช่ไหมครับ ไปสู่การสร้างรายได้ที่สม่ำเสมอมากขึ้น จากการเก็บค่าบริการซอฟต์แวร์ ค่าธรรมเนียมการใช้ข้อมูล หรือบริการเสริมต่างๆ ถ้าทำได้สำเร็จจริง ๆ นะครับ จะช่วยลดความผันผวนของผลประกอบการได้เยอะเลย แล้วก็อาจจะทำให้ตลาดให้ valuation หรือมูลค่าหุ้นที่สูงขึ้นด้วย เพราะนักลงทุนมักจะชอบธุรกิจที่มีรายได้ประจำสม่ำเสมออยู่แล้ว
โห เป้าหมาย 10%ภายในปี 2030 นี่ถือว่าทะเยอทะยานมากนะคะสำหรับบริษัทที่ฐานเดิมคือขายเหล็กหนัก ๆ แบบนี้ มันเปลี่ยนเกมเลยนะถ้าทำได้จริง แล้วโอกาสอื่น ๆ ล่ะคะ มีอะไรอีก
ก็คือการต่อยอดจากเทคโนโลยี Precision Agriculture Automation แล้วก็ Electrification ที่ลงทุนไปนั่นแหละครับ เทคโนโลยีเหล่านี้จะช่วยให้เกษตรกรทำงานได้แม่นยำขึ้น ลดการใช้ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง ลดการใช้น้ำมัน เพิ่มผลผลิตต่อไร่ ซึ่งมันตอบโจทย์ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องความยั่งยืนด้วย นอกจากนี้ Deere ยังมองไปถึงเครื่องจักรที่ทำงานได้อัตโนมัติมากขึ้น หรือแม้กระทั่งการใช้พลังงานไฟฟ้าในเครื่องจักรบางประเภท ซึ่งจะเป็นเทรนด์สำคัญในอนาคตนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็มีข่าวการลงทุนขยายโรงงานในสหรัฐ เพื่อรองรับการผลิตเทคโนโลยีใหม่ๆ เหล่านี้ด้วย
ฟังดูมีstory การเติบโตที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ มาดูฝั่งความเสี่ยงและความท้าทายบ้างค่ะ มีอะไรที่นักลงทุนต้องกังวลเป็นพิเศษไหมคะ
มีหลายประเด็นที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยครับ อย่างแรกที่ต้องย้ำอีกครั้งเลยคือ ความเสี่ยงจากวัฏจักร cyclical risk อันนี้เป็นปัจจัยใหญ่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ภาวะเศรษฐกิจโลก ราคาพืชผล ภัยธรรมชาติ นโยบายรัฐบาล ล้วนส่งผลกระทบโดยตรงต่อกำลังซื้อของเกษตรกรแล้วก็ผู้รับเหมาก่อสร้าง ซึ่ง Deere เองก็ยอมรับความเสี่ยงนี้นะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่ายอดขายในปี 2025 อาจจะปรับตัวลดลงจากปีก่อนหน้าด้วยซ้ำ สะท้อนภาพวงจรขาลงที่อาจจะกำลังเกิดขึ้น
อืม แสดงว่าแม้จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา แต่พื้นฐานธุรกิจก็ยังผูกกับปัจจัยมหภาคเหล่านี้อยู่ดี
ใช่ครับ แล้วก็ปัจจัยภายนอกอื่น ๆ ก็มีผลกระทบได้เสมอ เช่น ความผันผวนของต้นทุนวัตถุดิบ อย่างราคาเหล็ก ต้นทุนค่าแรงที่สูงขึ้น ปัญหาห่วงโซ่อุปทาน supply chain ที่อาจจะยังไม่คลี่คลายดีนักในบางส่วน รวมถึงความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ ภาษี ในแต่ละประเทศที่เข้าไปทำธุรกิจ สิ่งเหล่านี้สามารถกัดกร่อนอัตรากำไรได้เสมอครับ
แล้วความท้าทายในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ธุรกิจบริการและซอฟต์แวร์ล่ะคะ พูดง่ายแต่ทำยากหรือเปล่า
นี่คือความเสี่ยงในการดำเนินกลยุทธ์ execution risk ที่สำคัญมากครับ การเปลี่ยนจากบริษัทที่เก่งเรื่องผลิตเครื่องจักร มาเน้นขายซอฟต์แวร์และบริการเนี่ย มันต้องอาศัยทักษะ วัฒนธรรมองค์กร และก็โมเดลธุรกิจที่แตกต่างออกไปเลย มันมีความท้าทายหลายด้านครับ ทั้งการพัฒนาซอฟต์แวร์ให้ใช้งานง่ายและก็มีประโยชน์จริง ๆ การสร้างการยอมรับและก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเกษตรกร การตั้งราคาค่าบริการที่เหมาะสม การแข่งขันกับบริษัทเทคโนโลยีโดยตรง แล้วก็การรักษาความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้า การเติบโตของรายได้ประจำ 10%ภายในปี 2030 เนี่ย แม้จะเป็นเป้าหมายที่น่าตื่นเต้น แต่ก็มีความไม่แน่นอนสูงมาก ว่าจะทำได้สำเร็จตามแผนหรือไม่ หรืออาจจะต้องใช้เวลานานกว่าที่คาดนะครับ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากค่ะ มีทั้งโอกาสที่น่าตื่นเต้นจากเทคโนโลยี และการปรับโมเดล แต่ก็มีความเสี่ยงใหญ่จากธรรมชาติของอุตสาหกรรม ปัจจัยภายนอก แล้วก็ความท้าทายในการเปลี่ยนผ่านธุรกิจ สรุปแล้ว แนวโน้มโดยรวมสำหรับ Deere ควรจะมองอย่างไรดีคะ
โดยรวมคือ Deere เป็นบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตระยะยาวนะครับ จากการเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลการเกษตรและก่อสร้างอยู่แล้ว แล้วก็มีการปรับตัวเชิงรุกเข้าหาเทคโนโลยีและโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ลูกค้า แล้วก็สร้างรายได้ที่สม่ำเสมอมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายและความไม่แน่นอนที่สูงมาก ทั้งจากปัจจัยมหภาคที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็ความเสี่ยงในการดำเนินกลยุทธ์ใหม่ให้ประสบความสำเร็จ นี่คือภาพความเป็นจริงที่นักลงทุนต้องนำมาพิจารณาครับ
เข้าใจเลยค่ะ มาถึงคำถามสุดท้าย และอาจจะสำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนสไตล์บัฟเฟตส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety หลังจากที่เราพิจารณาครบทุกด้านแล้ว ทั้งธุรกิจ คูเมือง ผู้บริหาร อนาคต และความเสี่ยง ณ ราคาหุ้นปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันคุ้มค่าที่จะลงทุนไหมคะ เราจ่ายแพงเกินไปหรือเปล่าสำหรับหุ้นตัวนี้
นี่คือหัวใจของการตัดสินใจเลยครับ หลังจากวิเคราะห์คุณภาพของธุรกิจและความเสี่ยงต่างๆ มาหมดแล้ว เราต้องถามตัวเองว่า ราคาที่เรากำลังจะจ่ายเนี่ย มันถูกพอหรือยัง มันได้สะท้อนความเสี่ยงและความไม่แน่นอนที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วหรือยัง มีบทวิเคราะห์หลายชิ้นเลยครับ ที่มองว่าณระดับราคาปัจจุบันหรือ valuation ของ Deere เนี่ย อาจจะยังไม่ได้ถูกมากนัก หรืออาจจะค่อนข้างเต็มมูลค่าไปแล้ว เมื่อเทียบกับแนวโน้มผลประกอบการในระยะสั้นที่อาจจะชะลอตัวลงตามรอบวัฏจักร
หมายความว่า ราคาตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ให้ส่วนลดมากพอที่จะรองรับความผิดพลาดในการคาดการณ์หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับธุรกิจที่เป็นวัฏจักรสูงอย่าง Deere การมี margin of safety ที่กว้างพอเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เพราะโอกาสที่ผลประกอบการจะต่ำกว่าคาด หรือเจอสถานการณ์เลวร้ายมันมีอยู่เสมอ บัฟเฟตต์มักจะชอบซื้อบริษัทที่ดีในราคาที่เหมาะสม หรือยอดเยี่ยม การซื้อหุ้น Deere ณตอนนี้อาจจะเข้าข่ายซื้อบริษัทที่ดี แต่ราคาอาจจะยังไม่ถึงขั้นยอดเยี่ยม ในมุมมองของนักลงทุนที่ระมัดระวังมาก ๆ นะครับ
แล้วจังหวะในการเข้าซื้อล่ะคะ มีความสำคัญแค่ไหนสำหรับหุ้นวัฏจักรแบบนี้
สำคัญมากครับสำหรับหุ้นวัฏจักรอย่าง Deere หรือหุ้นในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่มีความผันผวนสูงเนี่ย จังหวะที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อ มักจะเป็นช่วงที่ตลาดกำลังกังวลมาก ๆ หรือมองเห็นแต่ข่าวร้าย เป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่กลัว แล้วก็เทขายหุ้นออกมา ซึ่งมักจะทำให้ราคาหุ้นปรับตัวลงมาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันมากพอสมควร การซื้อในช่วงนั้นแหละครับ จะทำให้เราได้ margin of safety ที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย
แปลว่าสำหรับนักลงทุนเน้นคุณค่า อาจจะต้องอดทนรอจังหวะ ไม่ใช่เห็นว่าเป็นบริษัทดีมีอนาคต แล้วรีบกระโดดเข้าใส่ทันทีที่ราคาไหนก็ได้
ถูกต้องครับ ความอดทนคือคุณธรรมที่สำคัญมากของการลงทุนเน้นคุณค่า การรู้จักบริษัทที่ดี แล้วก็การรู้จักรอคอยราคาที่เหมาะสม คือสองสิ่งที่ต้องมาคู่กันเสมอสำหรับความสำเร็จในระยะยาว โดยเฉพาะกับหุ้นอย่าง Deere ที่มีทั้งด้านดีและความเสี่ยงผสมกันอยู่แบบนี้
เอาละค่ะ เราเดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้ว หลังจากเจาะลึกหุ้น Deere and Company หรือ DE กันในหลาย ๆ มิติ ผ่านมุมมองแบบ Warren Buffett สรุปแล้วหุ้นตัวนี้ณปัจจุบันถือว่าน่าลงทุนมากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าให้สรุปเป็นประเด็นตามหลักการลงทุนเน้นคุณค่าเลยนะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ 1. ธุรกิจ business เข้าใจได้ไม่ยาก มีความต้องการพื้นฐานรองรับ มีศักยภาพในระยะยาว แต่มีความเป็นวัฏจักรสูงมากจริง ๆ 2. คูเมือง Moat มีอยู่จริงจากแบรนด์เครือข่าย แล้วก็การลงทุนในเทคโนโลยี จัดอยู่ในระดับปานกลางถึงค่อนข้างแข็งแรง แต่ก็ไม่ใช่ระดับที่ไร้เทียมทาน แล้วก็อาจถูกทดสอบในช่วงขาลงได้ 3. ผู้บริหาร Management มีประสบการณ์ดูน่าเชื่อถือ มีการปรับตัวเชิงรุก ถือว่าผ่านเกณฑ์ แต่ก็ยังต้องติดตามผลงานใกล้ชิดต่อไป 4. อนาคต Future Outlook มีทิศทางที่น่าสนใจในการมุ่งสู่เทคโนโลยีบริการ แล้วก็รายได้ประจำ แต่ก็มีความเสี่ยงและความท้าทายในการดำเนินกลยุทธ์ให้สำเร็จสูงเช่นกัน 5. ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย Margin of Safety ณ ราคาปัจจุบัน อาจจะยังไม่กว้างพอสำหรับนักลงทุนที่ระมัดระวังมาก ๆ เนื่องจากความเสี่ยงจากวัฏจักรแล้วก็ execution risk ที่มีอยู่ ดังนั้น ข้อสรุปคือ Deere DE เป็นบริษัทที่ดีที่น่าสนใจสำหรับการติดตามและพิจารณาลงทุนในระยะยาวอย่างแน่นอนครับ เพราะมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งในระดับหนึ่งแล้ว และก็มีทิศทางสู่อนาคตที่ชัดเจน แต่ถ้าถามว่าน่าลงทุนทันทีณตอนนี้หรือไม่ ในมุมมองนักลงทุนเน้นคุณค่าที่ต้องการ margin of safety สูงๆ คำตอบอาจจะเป็นยังไม่รีบครับ อาจจะรอให้ราคาหุ้นปรับตัวลงมาสะท้อนความเสี่ยงต่างๆ มากกว่านี้ หรือรอให้เห็นความคืบหน้าในการเปลี่ยนผ่านธุรกิจที่ชัดเจนขึ้นก่อน
เป็นการวิเคราะห์ที่ครบถ้วนแล้วก็เห็นภาพรวมชัดเจนมากค่ะ ได้เข้าใจทั้งจุดแข็งที่น่าสนใจ จุดที่ต้องระมัดระวัง โอกาสที่รออยู่ แล้วก็ความเสี่ยงที่ต้องเผชิญทำให้มองหุ้น Deere ในมุมมองการลงทุนระยะยาวได้รอบด้านมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากให้นักลงทุนที่สนใจหุ้นตัวนี้ได้คิดต่อไหมคะ
ครับ ผมคิดว่าคำถามสำคัญที่น่าขบคิดต่อนะครับ คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การเดิมพันครั้งใหญ่ของ Deere กับเทคโนโลยี Precision Agriculture แล้วก็การสร้างรายได้ประจำจากซอฟต์แวร์นั้น จะสามารถเปลี่ยนโฉมบริษัทให้หลุดพ้นจากความเป็นวัฏจักรที่ผันผวนรุนแรงแบบเดิมๆ ได้อย่างแท้จริงหรือไม่ หรือว่ามันเป็นเพียงการเพิ่มประสิทธิภาพ ให้กับธุรกิจเดิมที่ยังคงอ่อนไหวต่อราคาพืชผล และภาวะเศรษฐกิจโลกอยู่ดี นี่คือคำถามสำคัญที่จะกำหนดมูลค่าระยะยาวของ Deere ในอนาคตครับ น่าลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไป